สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบ Twin Plus กับผมดรเออดิศักดิ์ศรีอารีนะครับ วันนี้กับแคปชั่นที่ผมใส่เอาไว้เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยใช่ไหมครับคำว่า Network Innovation What is Network Innovation Network Innovation มันแปลว่านวัตกรรมโครงข่าย นะครับ หลายท่านอาจจะไปเรียกว่าเป็นเรื่องของนวัตกรรมเครือข่ายก็ได้ เครือข่ายโครงข่ายนะครับ ใช้ศัพท์คำเดียวกันแต่ว่าความหมายต่างกันนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะมาไล่เรียงเรื่องราวเหล่านี้ครับให้เพื่อนๆฟังครับ เพราะว่าเรื่องของ Network เป็นคำที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคย หลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยมาก่อน เคยได้ยินได้ฟังจากคนนั้นคนนี้มาครับ แล้วก็มั่นใจว่าหลายท่านหลายท่านก็ตัดสินใจนะหมายถึงตัดสินแล้วก็ตีความกับคำคำนี้ครับ เพียงแค่เคยได้ยินได้ฟังจากคนนั้นคนนี้พูดถึงครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงรายละเอียดให้ฟัง ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับผมด้วย เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ให้เพื่อนๆสักครู่เดียวครับ สวัสดีนะครับ คุณรัก ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ แล้วท่านใดที่มีคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ผมณเวลานี้ได้เลยนะครับ โอเค ผมขอเวลาครู่เดียวครับ อ่า ใช้เวลาสั้นๆนะครับ อย่างที่เรียนไว้ แล้วก็ ผมก็จะมี short note สั้นๆของผมไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หลุดประเด็นสำคัญที่ต้องการสื่อสารกับเพื่อนๆครับ เรียนแบบนี้ครับเพื่อนๆว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็มีการพูดถึงสวัสดีครับพี่จิครับ ผมได้พูดถึงเรื่องราวของ ข้อคิดดีๆนะครับมาตลอดเลยนะครับตลอดระยะเวลาประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือนที่ผ่านการทำเพจออกมานะครับ ผมเน้นไปที่เรื่องของการเติมเต็มสมดุลชีวิตข้อคิดแล้วก็กำลังใจครับ แล้วผมก็ได้แชร์ลิงให้กับเพื่อนๆฟังครับว่าผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปฝึกฝนตัวเองจากที่ไหนที่ไหนที่ไหนมาบ้างนะครับ ผมได้ เกร็ดได้แง่คิดได้มุมมองนะครับ ได้การตกผลึกจากที่ต่างๆอย่างไรบ้าง ผมก็นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วหวังว่า จะ ช่วยเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้เพื่อนๆได้ครับ จากนี้ไปผมจะเข้าเนื้อหาในสิ่งที่ผมเรียกว่ามันเป็น unfair ของผมละ unfair ก็คือสิ่งที่ผมมั่นใจว่าผมเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ครับ แล้วผมเองก็ ตั้งใจว่าจะกระชับเวลามากขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆที่มีโอกาสเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ได้คุณค่าสูงสุดไปครับ ตัวผมเริ่มแบบนี้ครับ ผมเนี่ยไม่เป็นเป็นคนที่จบปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทในสายงานวิชาชีพวิศวะครับ นะครับก็ตั้งใจเรียนเลยเนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่ผมรับราชการ ผมมีโอกาสได้เข้าไป เรียนนักเรียนทหารอยู่สักระยะหนึ่งแก่ก็ด้วยอาการป่วยของตัวเองครับ ก็เลยทำให้ ก็ต้องออกมาเพื่อที่จะมาสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง แต่ทุกสิ่งอย่างก็เป็นบทเรียนที่ช่วยเติมเต็มแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับชีวิตเราครับ ผมเองจบปริญญาตรีปริญญาโทวิศวะเราก็ไปทำงานประจำอยู่นะครับ ถ้าไล่เรียงทั้งหมดเลยผมอยู่กับงานประจำทั้งหมดสิบหกปีเต็มครับสิบหกปีเต็มเลยเนาะนะครับแล้วตลอดเวลาที่อยู่ในงานประจำเนี่ยผมไม่ได้ทำงานประจำเพียงอย่างเดียวครับผมมีโอกาสที่จะได้เรียนต่อด้วย นะตอนเริ่มงานประจำก็คือเอ่อเราจบปริญญาตรีถูกไหมครับแล้วก็มาเรียนปริญญาโทควบคู่กับการทำงานประจำ ครับ แล้วระหว่างนั้นเองผมก็มีโอกาสครับที่จะได้เจอกับเรื่องราวของ Network Business ครับ หลายท่านก็สงสัยแล้วไอ้คำคำนี้มันคืออะไรก็คือเรื่องราวของธุรกิจเครือข่ายครับ พอพูดคำว่าเครือข่ายเพื่อนๆรู้สึกยังไงครับ หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่า เราอาจจะได้ยินมาเนาะหรือว่าเราเราก็มักจะได้ยินคนอื่นนะพูดถึงด้วยทั้งในมุมที่เป็นด้านบวกและด้านลบเนาะเอาเป็นว่าไม่มีถูกมีผิดนะครับ หลายท่านได้ยินแค่คำว่าเครือครับยังไม่ทันขายเลยครับวิ่งแนบแล้วครับ นะ <laughs> ครับแค่คำว่าเครืออย่างเดียวเองเนาะยังไม่พูดถึงเลยว่าเครืออะไรนะครับยังไม่ทันมีขายเลยนะไปแล้วนะแต่ตัวผมเองเนี่ย ผมได้เรียนรู้เรื่องราวของธุรกิจเครือข่ายแม้จุดเริ่มต้นอาจจะไม่แตกต่างจากเพื่อนๆหลายๆท่านเพราะว่าผมก็มีทัศนคติที่เป็นลบกับธุรกิจลักษณะนี้เหมือนกันในตอนแรกๆนะครับเนื่องจากว่าผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อสวัสดีเอ่อให้โค้ชนัตตี้ด้วยนะครับทราบว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับรู้ลึกขนาดนั้นเลยทีเดียว ก็เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากเลย นะครับสวัสดีครับ ทีนี้ของผมเองเนี่ยพอได้รู้จักกับธุรกิจนะครับ Network Business ในครั้งแรกเนี่ยนะครับผมผมเป็นคนที่ against หรือว่าต่อต้านคำว่า passive income มากครับเพราะว่าผมไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงผมไม่เชื่อว่าคนอะไรที่จะหยุดทำงานแต่รายได้มันไม่หยุดนะครับผมไม่เชื่อเรื่องนี้ครับก็ไปนั่ง ชมนั่งฟังคือเป็นความโชคดีที่ผมไม่ปิดโอกาสตัวเองอะครับก็เลยพาตัวเองนะไปไปดูรายละเอียดซ้ำแล้วซ้ำอีกครับได้เห็นตัวอย่างได้เห็นแบบอย่างของคนที่เขาทำได้จริงๆแบบที่เขาพูดถึงนะครับแล้วมีหลายครั้งที่ผมก็วิ่งเข้าไปเพื่อจะไปขอดูสลิปรายได้ ไปขอดู book bank ว่าเขาได้จริงไหม ไอ้ที่พูดถึงความสำเร็จแบบนั้นแบบนี้เนี่ย นะครับบางคนก็บอกว่าได้หลักแสนบางคนก็บอกว่าได้หลักล้านผมขอดูสลิปเลยครับผมขอดู book bank เลย ถ้าแน่จริงต้องให้ผมดูได้ถ้าได้จริงต้องให้ผมดูได้ ต้องกล้าเปิดเผยตัวตน ผมเป็นแบบนั้นเลยครับเพราะค่อนข้างจะแรงครับหลังจากนั้นครับผมก็ เริ่มเห็นครับว่ามันมีคนที่ทำได้จริงๆเนาะเริ่มเห็นว่าอ๋อ passive มันเป็นแบบนี้นี่เองมันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ได้เงินตั้งแต่เราสมัครเข้าไปมันไม่ใช่นะครับ หลายท่านอาจจะเข้าใจเรื่องนี้ผิด แต่ว่ามันต้องเกิดจากการที่เราสร้างบางอย่างก่อนครับ แต่คำว่า passive income แปลว่าหยุดทำแต่รายได้ไม่หยุดครับเพื่อนๆ พอพูดถึงคำคำนี้เนี่ยนะครับหยุดทำแต่รายได้ไม่หยุดแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เรา ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเราจะมีรายได้นะครับเราต้องทำอย่างทุ่มเทตั้งใจครับ แล้วก็จริงจังกับมันตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อมันถึงจุดหนึ่งครับเราจะสามารถที่จะรับรายได้แม้ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทุ่มเททำงานหนักเหมือนแต่ตอนแรก มันจะเป็นแบบนั้น โอเค พูดมาถึงตรงนี้หลายท่านก็มองแล้วพอมองภาพออกแล้วว่าตัวผมเนี่ยนะครับผมรู้จักกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายหรือว่า Network Business ได้ยังไง นะครับแล้ว ผมก็มีโอกาสได้ลงสนามจริงครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยตัดสินโดยที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ลงมือทำครับผมเลือกที่จะกระโดดลงสนามจริง ลงไปทำจริงๆครับไปคลุกฝุ่นจริงๆครับแล้วผมก็พบว่าผลลัพธ์ที่ได้มันยอดเยี่ยมมากครับมันเป็นแบบที่เราได้เรียนรู้มานั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ถึงฝั่งฝัน สาเหตุเพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ครับ ซึ่งผมจะไม่พูดในครั้งนี้ แต่ว่าองค์ประกอบเหล่านั้นในครั้งถัดๆไปนะครับผมจะลงลึกในรายละเอียดครับอย่าลืมครับว่าสิ่งนี้คือ unfair ของผมครับ และ unfair อีกเรื่องหนึ่งของผมเนาะที่ผมได้จากการเรียนรู้ในธุรกิจที่เป็นธุรกิจ Network Business หรือว่าธุรกิจเครือข่าย ผมเรียกสิ่งนั้นว่า soft skill ครับ หลายคนนะครับมี hard skill เหมือนผมจบวิศวกรมาครับ hard skill ผมคือวิศวะครับอาชีพวิศวะเนาะ แต่ soft skill เนี่ยมันไม่ใช่อาชีพเฉพาะครับ ผมเคยไลฟ์ผมเคย ทำคลิปพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ครับ แล้วผมจะบอกกับเพื่อนๆอีกเรื่องหนึ่งครับว่าผมไม่ได้มี hard skill เฉพาะเรื่องของ เรื่องของวิศวกรอย่างเดียวครับแต่ hard skill ของผมอีกเรื่องหนึ่งคือ soft skill ครับ เมื่อหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมสื่อสารอะไรกันแน่งงนะฮะจริงๆแล้วไม่ต้องงงครับเพราะผมได้เรียนรู้เรื่องของวิชาคนหรือเรื่องของ soft skill มาจากธุรกิจเครือข่ายเยอะมากๆครับ ทีนี้ครับผมก็หลงรักในธุรกิจเครือข่ายผมบอกแบบนี้เลยครับพูดแบบไม่อายใครด้วยแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกสะท้านสะเทือนว่าใครจะเกลียดธุรกิจนี้ใครจะชอบธุรกิจนี้ จะมีสัดส่วนของคนที่ชอบและไม่ชอบมากน้อยต่างกันแค่ไหนเพราะว่าเขาเหล่านั้นไม่ได้ส่งผลต่อความสำเร็จของผมครับ แต่ว่า ผมแค่ต้องการแบ่งปันกับเพื่อนๆใครก็ตามที่ยังไม่ทราบเรื่องจริงเกี่ยวกับธุรกิจนี้ผมจะเติมเต็มสิ่งนั้นให้ครับเพียงแค่เพื่อนๆเปิดใจที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผม ผมไม่ได้บอกเพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆต้องมาทำธุรกิจนั้นธุรกิจนี้ เครือข่ายทุกๆที่ถ้าเขาเป็นธุรกิจฟันแท้นะครับผมใช้คำนี้เนาะถ้าเป็นเครือข่ายที่เป็นฟันแท้ ลงมือทำเลยครับใครที่ตัดสินใจทำตัวไหนอยู่แล้วมั่นใจว่าสิ่งนี้บริษัทนี้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจฟันแท้ เต็มที่เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเป้าหมายของตนเองครับลงสนามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆจะได้คำตอบภายใน สามถึงห้า ปีครับ แต่ผมยังมีเรื่องราวของการแยกแยะธุรกิจซึ่งในครั้งถัดไปผมจะนำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยวันนี้เอาเฉพาะเรื่องของ topic นี้ก่อนนะครับ ด้วยความที่ผมรักในธุรกิจเครือข่ายแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานนะครับแม้ว่าจะผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปเป็นผู้ประกอบการเองด้วยล้วนแล้วแต่สั่งสมประสบการณ์ที่ทำให้ผมเชื่อมั่นว่าการขยับตัวของผมครั้งถัดไปไม่ว่าในธุรกิจเครือข่ายตัวไหนก็ตามหรือ Network Business ตัวไหนก็ตามที่ผมตัดสินใจมันจะสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างมหาศาลผมเชื่อมั่นและมั่นใจแบบนั้นแล้วผมก็ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างหลังจากที่ผมได้มีการคัดสรรกลั่นกรองแล้วก็เลือกด้วยการตัดสินใจอย่างพิถีพิถันแล้วนะครับ ผมมีโอกาสได้ไป เรียนรู้เรื่องราวมากขึ้นจากการที่ไปเรียนระดับปริญญาเอกนะครับในสาขาวิชา Network Innovation ครับ แปลเป็นไทยว่านวัตกรรมเครือข่าย นะครับ คำว่านวัตกรรมเครือข่ายนะครับเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับว่าคำว่านวัตกรรมคืออะไร นวัตกรรมกับเทคโนโลยีมักจะมาคู่กันใช่ไหมครับเพื่อนๆ คำว่านวัตกรรมกับเทคโนโลยีแม้จะมาคู่กันแต่ว่าแตกต่างกันนะครับมันอาจจะดูคลับคล้ายคลับคลามันอาจจะมีการเชื่อมโยงมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันครับแต่ก็เขาไม่ใช่สิ่งเดียวกันถ้าเป็นเทคโนโลยีครับยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่น เทคโนโลยีที่เทคโนโลยีมักจะถูกนำมาใช้กับ กับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับอย่างเช่นเทคโนโลยีของหลอดไฟ เทคโนโลยีของการผลิตเครื่องบิน เทคโนโลยีของการผลิตรถรถยนต์ไฟฟ้า นะครับเทคโนโลยีของการเดินทางแบบไฮเปอร์ลูป อ่ายังหลายๆท่านอาจจะสงสัยคืออะไรเนาะเอาผมทิ้งเอาไว้ก่อนถ้าท่านไหนที่อยากรู้รายละเอียดก็คอยเตือนผมด้วยเนาะในครั้งถัดๆไปผมก็จะขยายความสิ่งเหล่านี้ให้แหละแต่นั่นคือเรื่องราวของเทคโนโลยีครับ แล้วนวัตกรรมล่ะไอ้ที่ผมไปเรียนมาไอ้คำว่านวัตกรรมคืออะไรนวัตกรรมนะครับ มันมันไม่ได้แตกต่างจากเทคโนโลยีสักเท่าไหร่ นะครับแต่นวัตกรรมเนี่ยมันอาจจะเป็นการต่อยอดครับจาก จากเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วครับแล้วต่อยอดปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นพัฒนาให้มากให้มากขึ้นให้มีประโยชน์ต่างๆสูงขึ้นแล้วผมก็พบว่าเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยครับจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้อง เทคโนโลยีโดยส่วนใหญ่นะครับพอ พอเริ่มต้นผลิตสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับแล้วมีการปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชันเนาะเวอร์ชันแรกโดยส่วนใหญ่นะมันเป็นรูปแบบของเทคโนโลยีครับแต่คำว่านวัตกรรมก็คือมันมีการต่อยอดไปแล้วมันเป็นเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามแล้วนวัตกรรมมักจะมาพร้อมกับคำว่า commercial ครับเพื่อนๆอาจจะมีภาษาอังกฤษปนอยู่บ้างนะแต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ครับเพราะว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับเพราะนั้นถ้าเราตามสิ่งเหล่านี้ทันเราจะอยู่รอดได้ผมใช้คำนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนไม่ทันปรับไม่ทันเราจะถูกกลืนเลยครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมไม่ได้ขู่ด้วยแต่มันเกิดขึ้นจริงครับ เอาละครับทีนี้ นวัตกรรมจะมาคู่กับคำว่า commercial commercial ก็คือมันมีเรื่องของธุรกิจมีเรื่องของการค้าเนี่ยแนบอยู่ด้วยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคำว่า network อีกคำหนึ่งนะครับ คำว่า network หรือว่าคำว่าเครือข่ายแต่ว่าอีกคำหนึ่งที่ผมไปเรียนมาคือคำว่าโครงข่ายครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่าสิ่งที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรานะครับเพื่อนๆณปัจจุบันนี้เลยเนาะ เอาแค่เนี่ยครับใน ในสื่อโซเชียลต่างๆที่พวกเราเนี่ยจับกลุ่มกันอยู่เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น WeChat ไม่ว่าจะเป็นสารพัดอย่างเลยครับที่เรามีกลุ่มโซเชียลของเราใช่ไหมครับ ทำไมมันเป็นกลุ่มล่ะครับคำว่ากลุ่มเนี่ยแหละครับ คำว่ากลุ่มก็คือคำว่า Network ครับเพื่อนๆกลุ่มก็คือ Network แล้วผมถามเพื่อนๆว่าใครที่สามารถวิ่งหนีคำว่า Network ได้บ้างครับ แล้วผมไม่ได้บอกว่าในอดีตนะครับในอดีตเราอาจจะหนีได้นะแต่ว่าปัจจุบันครับแล้วก็ไปถึงโลกอนาคตตั้งแต่อนาคตอันใกล้นี้เราก็ไปตลอดกาลครับ ไม่มีใครหนีคำคำนี้พ้นนะครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าหนียังไงก็หนีไม่พ้นครับแค่เราเดินเข้าไปซื้อสินค้าที่ร้านสะดวกซื้อสักแห่งหนึ่งอะครับ ข้างๆบ้านเรา นั่นก็เป็น network แล้วครับเพื่อนๆ วันนี้เราเพียงแค่มีสองทางเลือกให้เราเลือกครับหนึ่งคือถ้าเราไม่เป็นส่วนหนึ่งของ network ของคนอื่น เราก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อเป็นเจ้าของ network ของตัวเราเองครับ แล้วเจ้าของ network ของตัวเราเองคืออะไร เพื่อนๆมองย้อนกลับไปครับว่าเพื่อนๆไปทานอาหารร้านหนึ่งเนาะเปิดใหม่ เรามีโอกาสไปชิมครับ แล้วมันอร่อยมาก เพื่อนๆบอกเพื่อนเราไหมครับ บอกใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ network ของเพื่อนๆ เพื่อนๆไปดูหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วมันสนุกมากเลยอ่ะ เพื่อนๆเล่าให้เพื่อนเราฟังไหมครับ เล่าใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ network ของเพื่อนๆ แสดงว่า network อยู่รายล้อมรอบตัวเราจริงไหมครับ แต่เราเพียงแค่อาจจะตัดสินมันจากการที่เราฟังคนอื่นมาอยู่ก็ได้นะครับ ว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าในบ้านเราในประเทศเรามีธุรกิจเครือข่ายที่เกิดขึ้นทุกวันครับ แล้วก็ปิดทุกวันเช่นเดียวกัน แล้วมันมีที่มาที่ไปนะครับ อย่าลืมผมขออยู่ในประเด็นของของที่ผมแคปชั่นให้กับเพื่อนๆไว้ก่อนวันนี้นะครับ ไม่อยากหลงประเด็น เรื่องอื่นผมจะมาเติมเต็มให้สัญญาแบบนั้นครับ ทีนี้ผมก็ไปเรียนเรื่องนี้มาครับ แล้วผมพบว่าแม้ว่าเพื่อนๆหลายๆท่านหรือแม้แต่ตัวผมเองครับ พอยิ่งเรียนผมยิ่งรู้สึกว่ามันใช่เลยอ่ะ มันเป็นทางของเราเลยนะครับ ไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่ทางของคนอื่นนะครับ แต่เรารู้สึกว่าเรายิ่งเข้าใจมันมากขึ้น เรายิ่งรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสมากๆครับเพื่อนๆ แล้วใครก็ตามที่กำลังวิ่งหนีคำว่าเครือข่ายอยู่นะครับ ลองยอมรับความจริงบางอย่างก่อนนะครับ ว่าสถานการณ์ในโลกปัจจุบันมันกำลังปรับเปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับว่าตอนนี้ครับนะผมเรารู้จักกันดีคำว่าวิกฤตการณ์โควิดถูกไหมครับ หรือเรียกว่าโควิด crisis แล้วยังรุนแรงทั่วโลกตอนนี้ ยี่สิบสี่ ล้านคนแล้ว เกือบจะ ยี่สิบสี่ ล้านคนแล้วครับ ขอขออภัยครับ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ล้านกว่าแล้ว สี่ วันเพิ่ม หนึ่ง ล้านคนครับเพื่อนๆ เพื่อนบ้านเราข้อมูลล่าสุดที่ผมได้มาวันนี้ครับ เพื่อนบ้านเราพม่าเริ่มเฟสสองเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเรามั่นใจได้ยังไง เราได้แต่ได้เตือนตัวเราเอง เตือนคนที่เรารักว่าอย่ากาดตกใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีองค์ประกอบที่เราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วในวิกฤตการณ์ต่างๆเหล่านี้มันกำลังตามมาเรื่องอะไรครับเพื่อนๆ มันตามมาด้วยคำว่า economic crisis ครับ หรือว่าวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ มันไม่ได้เกิดเฉพาะในเมืองไทยนะครับ แต่มันเป็นวิกฤตการณ์ทั่วโลกครับ เช่นเดียวกันครับ ผมไม่ได้บอกเพื่อให้เพื่อนๆตระหนก แต่ผมบอกให้เพื่อนๆตระหนักครับ เราต้องตระหนักรู้แล้วครับ เราต้องถัดจากขั้นตอนของการตื่นรู้แล้ว เราต้องตระหนักรู้แล้วครับ ว่าเราจะทำการ หรือว่าเตรียมพร้อมกับการรับมือสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างไรครับ นั่นคือความสำคัญและจำเป็นมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับที่ผมบอกว่าผมเคลียร์ให้ฟังแล้วเนาะว่าคำว่า innovation มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ business ด้วย เกี่ยวข้องกับ commercial ด้วยนะครับ ส่วนคำว่าตัวเทคโนโลยีมันจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของ commercial หรือว่าเรื่องของ business ครับ แต่มันเป็นเรื่องของเอ่อสิ่งใหม่ๆ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่มันถูกคิดขึ้นครับนะผมแบ่งปันแบบนี้ ทีนี้เข้ามาดูที่คำว่าการตลาดบ้างครับ การตลาดภาษาอังกฤษใช้คำว่า marketing ครับ การตลาดคืออะไร การตลาดก็คือ การเคลื่อนสินค้าไปหาผู้บริโภคครับ การเคลื่อนสินค้าไปหาผู้บริโภคนะย้ำให้อีกครั้งหนึ่ง นั่นคือคำว่า marketing ครับ แล้ว marketing หรือการตลาดก็มีอยู่ทั่วไปหมดครับนะครับ มีอยู่ทั่วไปหมด มีหลายรูปแบบนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น business model คือมีหลายรูปแบบ มีแบบจำลองเยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะคุ้นเคยได้อย่างเช่น ธุรกิจห้างร้านนะครับ ต่างๆที่เราเห็นนะครับ เขาเรียกเป็นธุรกิจในระบบของการตลาดแบบชั้นเดียว ภาษาอังกฤษใช้คำว่า เอส แอล เอ็ม ครับ Single Level Marketing ครับนะครับ เอส แอล เอ็ม Single Level Marketing ก็คือว่ายกตัวอย่างเหมือนตัวเราครับ เราเปิดเราผลิตสินค้าขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งเนาะแล้วเราก็หาทางในการจัดจำหน่ายสินค้าที่เราผลิตขึ้นนะครับ ก็อาจจะไปวางไว้ตามห้างตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ เราก็ต้องไปติดต่อถูกไหมครับ หรือไม่เราก็หาตัวแทนจำหน่ายของเราเอง นั่นคือเขาเรียกว่าเป็นการตลาดแบบชั้นเดียวครับ ก็คือจากเราเราก็ไปหาตัวแทนจากตัวแทนก็คือถึงลูกค้าเลยทันนะครับ แล้วเราก็จะเห็นรูปแบบของการตลาดแบบ เอส แอล เอ็ม ที่หลากหลายมากครับ ร้านสะดวกซื้อโดยส่วนใหญ่เป็นรูปแบบนี้ครับ แล้วเขาก็มีมากกว่าหนึ่งแห่งทั่วประเทศจริงไหมครับ แต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่า นั่นเป็นรูปแบบที่ที่เกิดขึ้นเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาจะมีรูปแบบของการโฆษณาที่อยู่เบื้องหลังเขาด้วยครับ มีการโฆษณาทางทีวีเหมือนที่เพื่อนๆเห็นถูกไหมครับ ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะ ผมกำลังอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจคำว่า marketing นะครับ แล้วก็ เอส แอล เอ็ม คือสิ่งนั้น แต่ทีนี้มีอีกการตลาดหนึ่งครับ ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยคือคำว่า เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing มันแปลว่าการตลาดเชิงซ้อนครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการตลาดหลายชั้น หรือเรียกว่าการตลาดหลายรุ่นก็ได้ครับ ได้หมดเลยนะครับ แต่มันเป็นลักษณะที่ถูกออกแบบแผนการจ่ายผลตอบแทน ที่นอกเหนือจากการที่จากผู้ผลิตไปหาตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นครับ แต่มันเกิดขึ้นจากการสร้างโครงข่ายหรือเครือข่ายผู้บริโภคครับ ซึ่ง ผมอยู่ในประเด็นก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เรื่องราวมันเยอะมากครับที่ผมเตรียมมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในครั้งถัดๆไปด้วยวันนี้ผมจะปูพรมไว้ให้นะครับว่าเนี่ยคือความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนแต่หลายคนครับที่ไม่เข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายคืออะไรธุรกิจเครือข่ายคือรูปแบบของการทำการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ Multi Level Marketing ครับ แต่ว่าหลายคนก็เอาไปทำกันซะเสียเลยจากการตัดสินจากการตีความจากการทำที่ตัวเองทำผิดพลาดมาครับ แล้วหลายคนก็มักจะไม่โทษตัวเองครับว่าเราทำผิดพลาดแต่เราไปโทษ business ไปโทษธุรกิจประเทศไปไปโทษเอ่อ business model อะครับ business model ก็คือรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็น business model รูปแบบหนึ่งครับ นะครับ แล้วเราก็บอกว่าอ๋อ เอ็ม แอล เอ็ม เหรอมันล่อมาเอ่อมันย่อมาจากมันหลอกมึงนะครับแล้วมึงก็มาหลอกกูอีกทีนึง <laughs> นะครับโอเคให้อิสระเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันย่อจาก Multi Level Marketing อย่างที่ผมเรียนให้เพื่อนๆรู้จักครับ แล้ว สิ่งนี้นะครับคือธุรกิจเครือข่ายโดยส่วนใหญ่ก็จะเอาสิ่งนี้ไปปรับใช้ครับคือการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดกฎหมายที่มีการเขียนรองรับเอาไว้แล้วก็มีหน่วยงานที่มารับผิดชอบโดยตรงก็คือสคบด้วย นะรายละเอียดเยอะมากครับนะครับในการทำธุรกิจเครือข่ายเนาะ ทั้งในภาคส่วนของการเป็นผู้ประกอบการแล้วก็ในภาคส่วนของการเป็นนักธุรกิจก็ตาม นะครับเดี๋ยวจะไม่จบนะยาวมากเลยนะครับทีนี้อีกเรื่องนึงครับที่ผมอยากจะ แบ่งปันกับเพื่อนๆเอาไว้นะครับคือคำว่าแพลตฟอร์มครับ อ่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้คุ้นหูบ่อยๆแพลตฟอร์มทางธุรกิจนะครับยิ่งในโลกปัจจุบันนี้ครับคือโลกที่เราเรียกว่า online business ครับ online business ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการทำแพลตฟอร์มขึ้นมาครับ แพลตฟอร์มถ้าเพื่อนๆเข้าใจคำว่าการตลาดแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องเข้าใจคำว่าแพลตฟอร์มด้วยครับเพราะแพลตฟอร์ม มันคือกลยุทธ์ของการทำการตลาดครับ หรือมันคือกลยุทธ์ของนักธุรกิจที่จับเอาผู้ซื้อผู้ขายผู้ซื้อดูดิ ผู้ซื้อกับผู้ขายมาชนกันครับ <laughs> สนุกมากเลยนะครับกลัวจะเร่งเวลาไปหน่อยนะครับเอาละผมจะกระชับเวลาให้จบลงเร็วขึ้นนะครับ แพลตฟอร์มเป็นกลยุทธ์นะครับที่นักการตลาดหรือนักธุรกิจเขาจับเอาผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกัน Facebook YouTube นะครับ ไลน์ ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยครับ นี่คือแพลตฟอร์มทางธุรกิจทั้งหมดเลยซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทุกๆธุรกิจถูกไหมครับ ทีนี้ คำว่าแพลตฟอร์มเนี่ยพอเพื่อนๆเข้าใจสิ่งนี้แล้วนะครับเราจะต้องรู้ว่าธุรกิจเครือข่ายเองก็มีแพลตฟอร์มที่หลากหลายและแตกต่างกันครับ เรามักจะได้ยินคำว่า digital online platform ไว้ผมเอามาขยายความเรื่องนี้เนาะ digital online platform ครับ เพราะว่าวันนี้โลกมันเป็น globalization ครับ คือมันเป็นโลกโลกาภิวัตน์ นะครับเพียงแค่ปลายนิ้วเราก็ ถึงอีกซีกโลกหนึ่งแล้วครับ เพียงแค่ปลายนิ้วเราก็พบเจอเพื่อนใหม่ของเราทั่วทุกมุมโลกเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราต้องการจะก้าวไปข้างหน้านะครับ เราต้องอยู่กับโลกใบใหม่ที่ซ้อนอยู่ในโลกใบเดิมให้ได้นะครับ สิ่งนี้สำคัญมากๆ แล้วผมจะมาแบ่งปันเพิ่มนะครับ แต่วันนี้โดยสรุปผมแบ่งปันกับเพื่อนๆว่า ผมไปจบเรื่องนี้มาครับ เพราะว่าผม คลั่งไคล้ในธุรกิจเครือข่าย นะครับ ผมไม่ได้พูดถึงนะว่าตัวไหน เพราะว่ามีทั้งธุรกิจฟันแท้และฟันน้ำนม เราค่อยไปว่ากันในเรื่องของการคัดเลือกธุรกิจนะครับ แต่ว่า ผมแบ่งปันกับเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ย ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดครับ เพราะว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าถ้าเพื่อนๆยอมรับบางสิ่งบางอย่าง เปิดใจที่จะเรียนรู้นะครับ เพื่อนๆอาจจะค้นพบ เหมือนกับที่ผมค้นพบก็ได้ เพื่อนๆอาจจะกำลังวิ่งหนีความฝันที่เพื่อนๆกำลังค้นหามาทั้งชีวิตก็ได้ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเปิดใจนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าต้องทำธุรกิจไหน แต่เปิดใจที่จะเรียนรู้ครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็จะค้นพบครับว่า เราอาจจะกำลังวิ่งหนีความฝันที่เราค้นหามาทั้งชีวิตอยู่ก็ได้ นะครับ นั่นคือทั้งหมด สำหรับวันนี้ครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมย้อนหลังนะครับ สามารถคอมเมนต์กลับมาได้ แล้วอย่าลืมนะครับ ว่าเรามีพันธมิตรนะครับ ก็มีทั้งในในส่วนของเอ่อ Miracle Healthy by G P A นะครับ คุณรัก Healthy and Beauty นะครับ มีเอ่อทาง ดูสิครับ ผมต้อง นี่ขอขออภัยออกสื่อเลยนะของอาอ๋อยด้วยกำลังรับชมผมอยู่ด้วยนะครับ ของอาอ๋อยก็จะเป็น Health เอ่อ Well Well Health ครับ Well Health นะครับ by ธันวลินนะครับอ่าได้แล้วได้แล้วนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ ก็เป็นเป็นอีกพันธมิตรหนึ่งนะครับ ที่เราทำงานร่วมกันอยู่ณปัจจุบันนี้ครับนะครับ ก็แบ่งปันกับเพื่อนๆเท่านี้นะครับ มีสิ่งใดก็ตามที่เพื่อนๆอยากที่จะคอมเมนต์หรือว่ามีมีมุมมอง มีข้อแนะนำดีๆ ยินดีมากๆนะครับ แล้วเราพบกันในครั้งหน้า ครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ